สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแม่มดน้อยแล้วนะคะเพื่อนๆสำหรับคลิปวันนี้นะคะ เป็นคลิปของเพื่อนๆที่เกิดในวันอาทิตย์นะคะ ประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้าง ตามดวงชะตา การทำนายดวงชะตาวันนี้นะคะ เป็นการทำนายดวงชะตาโดยรวมโดยทั่วไปนะคะ เพื่อนๆ แม่มดน้อยเน้นการอ่านพลังงานของการ์ดเป็นหลักนะคะ การดูดวงไม่ใช่สิ่งที่งมงายเสมอไปเหนือสิ่งอื่นใดนะคะ เพื่อนๆมันต้องตั้งอยู่บนเหตุแล้วก็ผลของความเป็นจริงเยอะๆ อย่าให้หัวใจลวงคำทำนาย และอย่าให้คำทำนายลวงหัวใจนะคะ ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะเพื่อนๆ The Magicians The Hierophant สี่ถ้วย The Strength Page of Pentacles The Sun Knight of Cups ห้าคทา มีไพ่นะคะ Major Arcana ขึ้นมาทั้งหมด สี่ ใบนะคะ เพื่อนๆ คือไพ่ The Magicians The Hierophant แล้วก็ The Strength รวมถึงไพ่ The Sun ด้วยนะคะ ซึ่งไพ่ The Sun เนี่ยเป็นไพ่ที่ดีที่สุดในสำหรับไพ่ยิปซีทั้งหมด เจ็ดสิบแปด ใบนะคะ มันหมายถึงโอกาสนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ความช่วยเหลือนะคะ ในเดือนพฤศจิกายนนะคะ เพื่อนๆที่เกิดในวันอาทิตย์น่ะ จะได้รับความช่วยเหลือนะคะ แล้วก็จะได้พบกัลยาณมิตรที่ดีนะคะ เรื่องการงานมีความสำเร็จดีสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังรอข่าวดี เรื่องงานใหม่นะคะ จะมีโอกาสได้งานใหม่นะคะ แต่งานนี้นะคะอาจจะเป็นงานที่เพื่อนๆอาจจะไม่เคยคิดว่าจะได้ทำมาก่อน แล้วมันอาจจะเป็นสายงานที่เพื่อนๆไม่ค่อยถนัดนะคะ ไพ่ The Magicians นะคะ ตามมาพร้อมไพ่ The Hierophant เขาบอกว่าถึงแม้ว่ามันอาจจะเป็นงานที่เพื่อนๆไม่ค่อยจะถนัดสักเท่าไหร่นะคะ แต่เพื่อนๆก็จะทำได้ดี แล้วก็จะได้รับความช่วยเหลือที่ดีด้วย สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เป็นเจ้าของกิจการนะคะ จะมีความสำเร็จดีนะคะ ถ้าเพื่อนๆทำเอกสารเกี่ยวกับทางด้านเรื่องการกู้เงินเพื่อจะขยับขยายกิจการเพิ่มเติมนะคะ มีความสำเร็จดีนะคะ เพื่อนๆอาจจะล่าช้าอยู่บ้างนะคะ อาจจะมีอุปสรรคติดขัดอยู่บ้าง แต่โดยรวมแม่มดน้อยมองว่ามีความสำเร็จดีนะคะ มีไพ่ The Hierophant เข้ามาได้รับความช่วยเหลือแล้วก็โอกาสนะคะ เพื่อนๆ ส่วนเพื่อนๆที่เป็นผู้ใต้บังคับบัญชานะคะ มีไพ่ห้าคทาเข้ามาอาจจะรู้สึกเหน็ดเหนื่อย ถึงแม้ว่าอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับการขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานนะคะ มีอุปสรรคในการทำงานอยู่บ้าง แต่โดยรวมทั่วไปนะคะ ก็มีความสำเร็จที่ดีนะคะเพื่อนๆ เกี่ยวกับทางด้านเรื่องการเรียนการศึกษานะคะ มีความสำเร็จที่ดี เพื่อนๆคนไหนที่สนใจจะเรียนต่อในระดับปริญญาเอกนะคะ หรือว่าเพื่อนๆคนไหนสนใจจะเรียนต่อในระดับปริญญาโทนะคะ ก็จะมีความสำเร็จที่ดีเช่นกันนะคะเพื่อนๆ เกี่ยวกับทางด้านเรื่องสุขภาพมีไพ่ The Hierophant เข้ามานะคะ ไพ่ The Hierophant เป็นไพ่คุ้มครองดวงชะตานะคะเพื่อนๆ โดยรวมทั่วไปแล้วสุขภาพก็ยังแข็งแรงอยู่ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่มีปัญหาสุขภาพเรื้อรังมานาน ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะคะ ก็จะได้พบแพทย์ที่ดีนะคะ แล้วก็สุขภาพที่มีปัญหาเรื้อรังมานานก็จะทุเลาเบาบางลงนะคะเพื่อนๆ เกี่ยวกับทางด้านเรื่อง ความรักนะคะ เพื่อนๆคนไหนที่กำลังรอข่าวดีเกี่ยวกับการตั้งครรภ์นะคะ ในเดือนพฤศจิกายนนะคะ มีข่าวดีเรื่องการตั้งครรภ์ การได้บุตรนะคะ ซึ่งบุตรคนนี้นะคะจะเป็นอภิชาตบุตรด้วย เพราะมีไพ่ Page of Pentacles เข้ามานะคะ อภิชาตบุตรก็คือบุตรที่เกิดมาแล้วนะคะ ส่งเสริมดวงชะตาให้คุณพ่อคุณแม่ทำมาหากินเจริญรุ่งเรืองนะคะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่รอข่าวดีเรื่องการตั้งครรภ์มานาน แต่มีปัญหาเกี่ยวกับการตั้งครรภ์ค่อนข้างยากนะคะ เพราะมันจะมีไพ่ The Magicians นะคะ ตามมาพร้อมกับไพ่ The Hierophant แล้วก็ Page of Pentacles อันนี้ตามประสบการณ์ของแม่มดน้อยนะคะ เกิดขึ้นกับลูกค้าของแม่มดน้อยนะคะ บ่อยครั้ง แม่มดน้อยก็จะแนะนำว่า ลองให้ไปบนบานนะคะ แล้วก็ขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ หลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์ยกตัวอย่างเช่น พระพุทธชินราช พระพุทธโสธรนะคะ ก็จะได้บุตรสมใจนะคะเพื่อนๆ อันนี้แม่มดน้อยก็อยากให้เพื่อนๆใช้วิจารณ์ในการรับชมแล้วก็รับฟังเยอะๆนะคะ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลจริงๆนะคะเพื่อนๆ ซึ่งเพื่อนๆที่มีครอบครัวแล้วนะคะ ในเดือนพฤศจิกายนก็อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับบุตรบริวารไม่ค่อยจะเชื่อฟังนะคะ เพราะมีไพ่ The Strength ตามมาพร้อมกับไพ่สี่ถ้วยนะคะ บุตรบริวารอาจจะ ไม่ค่อยจะเชื่อฟังนะคะ แล้วก็ อาจจะดื้อนะคะเพื่อนๆ ถ้าเป็นคนที่กำลังอยู่ในความสัมพันธ์นะคะ มีไพ่สี่ถ้วยตามมาพร้อมกับไพ่ The Strength นะคะ อาจจะมีความรู้สึกว่าในเดือนพฤศจิกายนเนี่ย คนรักอาจจะไม่ค่อยจะได้ดั่งใจสักเท่าไหร่นะคะ ไม่เป็นไปในทิศทางที่เราต้องการสักเท่าไหร่ เขาบอกว่าถ้าเพื่อนๆที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ สามารถมองความรักให้มันเป็นตามธรรมชาตินะคะ คือไม่พยายามไปตั้งกฎตั้งเกณฑ์ และไม่พยายาม จะให้ความรักเป็นไปในทิศทางที่เพื่อนๆต้องการนะคะ เพื่อนๆก็จะมีความสุขมากๆเลยในเดือนพฤศจิกายนนะคะ ถ้าเรารักใครเราก็ต้องรัก ในสิ่งที่เขาเป็นนะคะ เพื่อนๆไม่ใช่สิ่งที่เราอยากจะให้เขาเป็นนะคะ ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่เป็นคนโสดนะคะ ที่โสดสนิทเลยนะคะ เพื่อนๆยังไม่มีใครเข้ามาเลย ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะคะ มันมีไพ่ The Sun นะคะ ตามมาพร้อมไพ่ The Knight of Cups แล้วก็ ห้าคทานะคะ ไพ่ The Knight of Cups เป็นตัวแทนของคนที่เกิดในราศีธาตุน้ำ คือคนที่เกิดในราศีกรกฎ พิจิก มีนนะคะ ซึ่งคนคนนี้เป็นคนที่มีบุคลิกดี พูดจาดี แล้วก็หน้าตาดี โปรไฟล์ของเขาค่อนข้างดีนะคะเพื่อนๆ ซึ่งอาจจะเจอกันในที่ทำงานนะคะ อาจจะเจอกันเพราะเพื่อนฝูงหรือว่าครอบครัวแนะนำมาให้นะคะ ลองเปิดใจดูนะคะ เพื่อนๆคนที่เป็นคนโสดนะคะ ซึ่งมันมีไพ่ The Magician เข้ามาด้วยนะคะ ก็เพื่อนๆลองดูนะคะ อาจจะพบเจอแบบไม่ทันตั้งตัวเลยนะคะ เกี่ยวกับทางด้านเรื่องของความรักนะคะ มี on tie up นะคะ attachment แล้วก็ walking away นะคะ เขาบอกว่าถ้าเพื่อนๆสามารถปลดปล่อยอดีตที่มันให้ทำให้เพื่อนๆรู้สึกไม่สบายใจ หรือว่าเจ็บปวดไปได้นะคะ เพื่อนๆจะได้เริ่มต้นใหม่นะคะ ถ้าเราจบนะคะ อดีตนะคะ ที่มันทำให้เราไม่สบายใจได้เร็วเท่าไหร่ เพื่อนๆก็จะได้เริ่มต้นใหม่ได้เร็วเท่านั้นนะคะ Reconciliation stay optimistic about your love life forgiving and learning เขาบอกว่าให้เรียนรู้นะคะ จากอดีตที่ผ่านมานะคะ ไม่ว่าใครจะทำให้เพื่อนๆรู้สึกไม่สบายใจหรือว่าเจ็บปวดนะคะ ก็จงให้อภัยเขาและเรียนรู้จากประสบการณ์เหล่านั้นนะคะ Stay optimistic about your love life ไพ่พยายามสื่อกับเพื่อนๆว่า อยากจะให้เพื่อนๆยังมองความรักในมุมมองที่ดีๆนะคะ ความรักเป็นสิ่งที่สวยงามเสมอนะคะ Reconciliation ซึ่งเพื่อนๆนะคะที่เป็นคนโสดน่ะอาจจะเจอความรักในสองรูปแบบก็คือในรูปแบบแรกนะคะ Reconciliation หมายถึงคนในอดีตชาตินะคะ ย้อนกลับมาซึ่งคนคนนี้นะคะ จะทำให้เพื่อนๆรู้สึกผูกพันนะคะ แล้วก็คุ้นเคยอย่างมาก จะสนิทสนมกันง่ายนะคะ กับอีกในหนึ่งคือ อดีตคนรักเก่าของเพื่อนๆอาจจะย้อนกลับมาเพื่อขอโอกาสเริ่มต้นใหม่ คราวนี้ก็อยู่ที่ตัวของเพื่อนๆแล้วล่ะค่ะว่าจะให้อภัยเขาได้หรือเปล่า และยังสามารถให้โอกาสเขาได้หรือเปล่านะคะ ซึ่งคำตอบมันอยู่ที่ตัวเพื่อนๆเองนะคะ โดยรวมโดยทั่วไปแม่มดน้อยมองว่าในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะคะ เป็นเดือนที่ดีของเพื่อนๆที่เกิดในวันอาทิตย์นะคะ มีโอกาสที่ดีได้รับความช่วยเหลือนะคะ การงานมีความสำเร็จที่ดีนะคะเพื่อนๆ มันมีไพ่สี่ถ้วยตามมาพร้อมกับไพ่ The Strength เขาบอกว่าถ้าเรามองชีวิตนะคะ ในมุมมองที่มันเป็นนะคะ ไม่ใช่มุมมองที่เราอยากจะให้มันเป็น เพื่อนๆที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ จะมีความสุขมากๆเลยนะคะ ไม่มีอะไรที่เรานะคะ จะได้ดั่งใจเราทุกอย่างนะคะเพื่อนๆ แต่โดยรวมโดยทั่วไปแล้วในเดือนพฤศจิกายนนะคะ เป็นเดือนที่ดีนะคะสำหรับเพื่อนๆที่เกิดในวันอาทิตย์นะคะ แม่มดน้อยก็ขอให้เพื่อนๆที่เกิดในวันอาทิตย์นะคะ มีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปของแม่มดน้อยนะคะ รบกวนเพื่อนๆช่วยกดไลค์นะคะ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่มดน้อยทำคลิปต่อๆไป วันนี้แม่มดน้อยไปแล้วนะ สวัสดีค่ะ